เรื่องราวจากทั่วโลก ที่จะทำให้คุณเปิดมุมมองทางความคิด และเข้าใจในสิ่งที่เป็น เล่ารอบโลก โดยปิติสีแสงนาม
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านกลับมาพบกับ Thai PBS Podcast เล่ารอบโลกโดยผมปิติศรีแสงนามกันในตอนใหม่แล้วนะครับแน่นอนครับกลางเดือนพฤศจิกายนแบบนี้แล้วก็เพิ่งสิ้นสุดการเลือกตั้งของประเทศที่เป็นมหาอำนาจที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาเราก็คงจะต้องมาคุยกันนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่นะครับซึ่งก็เป็นคนเดิมนะครับนั่นก็คืออดีตประธานาธิบดีคนที่ 45 นะครับกำลังจะมาเป็นประธานาธิบดีคนที่ 47 นะครับนั่นก็คือโดนัลด์ เจ ทรัมป์นะครับ
This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Oh, we're going to do it. We're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to
แต่ว่าคอนเซปต์ของรายการของเราเราจะไม่คุยอะไรเรื่องที่มันเป็นเรื่องการเมืองเรื่องวิชาการเรื่องเศรษฐศาสตร์นะครับที่ผมอาจจะทำคอนเทนต์แบบนี้อยู่แล้วนะครับในช่องทางอื่นๆแต่วันนี้ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังนะครับมาคุยกันในเรื่องของหนังสือครับเป็นหนังสือเล่มแรกด้วยนะครับที่มีเครดิตว่าเป็นเขียนโดยโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งเขาเขียนเองหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต่อนะครับแต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในหนังสือคู่มือทำธุรกิจนะครับที่ยอดขายมากที่สุดนะครับในโลกแล้วก็ขายดีตลอดกาลด้วยนะครับหนังสือที่ผมกำลังพูดถึงก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Trump The Art of the Deal นะครับหนังสือชื่อว่า Trump The Art of the Deal เนี่ยนะครับเป็นหนังสือที่ในหน้าปกเนี่ยเขียนว่าเขียนโดย Donald J. Trump นะครับกับ Tony Schwartz ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย Tony Schwartz แล้วก็กองบรรณาธิการนะครับก็คือ Howard Kaminsky เนี่ยบอกว่าจริงๆโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้เขียนเลยนะครับแม้แต่ตัวอักษรเดียวแต่ว่าวิธีการก็คือทั้งสองคนเนี่ยก็คือทั้ง editor นะครับ Howard Kaminsky นะครับแล้วก็ Tony Schwartz เนี่ยนะครับใช้วิธีการไปนั่งคุยนั่งสัมภาษณ์นะครับแล้วก็ได้ออกมาเป็นหนังสือที่เป็นกึ่งๆนะครับอัตชีวประวัติในช่วงแรกนะครับของทรัมป์ที่เริ่มต้นเป็นมหาเศรษฐีแต่ว่ายังไม่ได้มีบทบาทในสื่อยังไม่ได้อยู่ในสายตาจับจ้องยังไม่ได้เป็นเจ้าของเกมโชว์นะครับยังไม่ได้อยู่ในคลองพื้นที่สื่อขนาดนี้บวกกับการเป็นหนังสือคู่มือการทำธุรกิจด้วยชื่อหนังสือที่ชื่อว่าเป็น The Art of Deal เนี่ยนะครับแล้วก็เขียนโดยนักธุรกิจชาวอเมริกันที่ประสบความสำเร็จ มากขึ้นแล้วตอนนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้ก็กลายเป็นหนังสือขายดีนะครับของ The New York Times Best Seller List นะครับโดยติดอันดับ 1 ต่อเนื่องกันถึง 13 สัปดาห์นะครับ 13 สัปดาห์นี้ก็คือเกือบเกือบ1ใน 4 ของปีนะครับแล้วก็ยังอยู่ใน Top 10 list เนี่ยต่อเนื่องต่อไปอีก 48 สัปดาห์นะครับนั่นก็คือปีเศษ หนังสือเล่มนี้นะครับเผยแพร่ในวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 1987 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านลงไปในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าเนื้อหาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังถือว่าทันสมัยนะครับแล้วก็ทำให้เราเข้าใจวิธีคิดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับหนังสือเล่มนี้ว่ากันว่ามียอดขายทะลุไปถึง 1.1 ล้านเล่มนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะครับก็ เป็นภาคแรกนะครับเพราะว่าหลังจากหนังสือเล่มนี้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็มีหนังสือเล่มที่ 2 ของทรัมป์ออกมาชื่อว่า Trump Surviving at the Top นะครับหรือว่าการเอาตัวรอดในระดับสูงสุดนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนังสือขายดีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้โด่งดังเท่ากับ Trump The Art of the Deal ก็ตาม เรื่องราวหนังสือเล่มนี้เนี่ยแน่นอนพูดถึงชีวิตวัยเด็กของทรัมป์นะครับที่เติบโตขึ้นมาในเขตควีนส์นะครับแล้วก็ ในย่านที่เป็นย่านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ชื่อว่า Jamaican Estates นะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ของครอบครัวของเขานะครับที่เริ่มต้นทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จนเรียกได้ว่าทรัมป์เองเนี่ยก็เป็นเศรษฐีอยู่แล้วนะครับแต่แล้วนะครับเขาก็เริ่มต้นย้ายหลักแหล่งจากควีนส์นะครับเข้ามาอยู่ในบรุกลินจากบรุกลินนะครับก็เข้ามาอยู่ที่แมนฮัตตันนะครับซึ่งแน่นอนก็ถือว่าเป็นมหานครจุดศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของโลกนะครับหลังจากนั้นก็พูดถึงเรื่องของการสร้างอาคารทรัมป์นะครับพูดถึงการพัฒนาโครงการของโรงแรมแกรนด์ไฮแอทโฮเทลนะครับพูดถึงเรื่องของการที่เขาไปทำธุรกิจประสบความสำเร็จในหลากหลายโครงการนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็สรุปเกร็ดในการทำธุรกิจนะครับของทรัมป์ออกมานะครับแล้วก็อาจจะสรุปออกมาเป็นคล้ายๆ10 ข้อนะครับในการที่ทรัมป์ใช้เป็นหลักการนะครับในการที่จะเจรจาต่อรองธุรกิจเพราะฉะนั้นความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้มันอยู่ตรงไอ้10 ข้อนี้แหละนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาขยายความนะครับแล้วก็เล่าให้คุณผู้ฟังฟังไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเข้าใจว่าคนอย่างทรัมป์เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นนักเจรจาต่อรองนะครับแล้วก็ใครที่เจรจาต่อรองกับทรัมป์เนี่ยไม่เคยได้ดีลดีไปกว่าทรัมป์สรุปเป็นข้อนะครับ10 ข้อหลักการดีลหลักการเจรจาธุรกิจของทรัมป์ข้อแรกเขาบอกว่า trust your instinct นะครับต้องเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ อันนี้คือข้อที่ 1 เลยนะครับ เขาบอกว่า trust your instinct, talk to the people to get a gut feeling about the markets, then trust your instinct to make a decisions นะครับ ก็คือให้พูดคุยกับคนที่อยู่ในตลาด แน่นอนเรากำลังพูดถึงตลาดอสังหาริมทรัพย์ เรากำลังพูดถึงตลาดหลักทรัพย์นะครับ เรากำลังพูดถึงตลาดการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคุยกับผู้รู้คุยกับผู้เชี่ยวชาญ แต่อย่าไปเชื่อคนพวกนั้นสำหรับทรัมป์สิ่งที่ต้องเชื่อก็คือเชื่อในสัญชาตญาณการตัดสินใจของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นในทางธุรกิจเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ไม่เคยเชื่อนะครับในเรื่องของการสำรวจตลาด ไม่เคยเชื่อบอร์ด ไม่เคยเชื่อ advisor ไม่เคยเชื่อคณะกรรมการบริหารบริษัทนะครับ ถ้าปัจจัยภายนอกหรือเรื่องที่เขานำเสนอเนี่ยมันดูแล้วดีเกินจริงนะครับ แน่นอนเพราะฉะนั้นเขาอย่าไปเชื่อคนที่มาจากระดับ top down แบบนั้น แต่สำหรับทรัมป์ทรัมป์บอกว่าเขาต้องไปพูดคุยกับคนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้น คุยกับแท็กซี่ คุยกับคนขับรถบัส คุยกับคนเก็บขยะ คุยกับคนที่เดินอยู่แถวนั้น เพื่อให้เกิดความรู้นะครับว่าในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยละแวกนั้นจะกลายเป็นหรือว่าจะเติบโตต่อไปเป็นเมืองที่ดี หรือเป็นเมืองที่แย่แค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้เองเนี่ยเขาก็พูดไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าสำหรับเขานะครับ to me, committee are what insecure people create to order to put off making hard decisions นะครับเขาบอกว่าสำหรับตัวเขาเองเนี่ยนะครับคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดนะครับของบริษัทเนี่ยมันคือคนที่ไร้ความมั่นคง มันคือเป็นคนที่ไม่ได้มีความมั่นคงนะครับแล้วก็ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเลื่อนให้การตัดสินใจมันถูกดึงให้ยาวออกไป เลื่อนให้การตัดสินใจมันทำให้ลำบากมากยิ่งขึ้น แน่นอนนะครับว่าทรัมป์เนี่ยเขาพูดแบบนี้ แต่ว่าเขาไม่ใช่ไม่เชื่อ แล้วเขาก็ไม่ใช่ไม่มีความรู้นะครับทรัมป์เนี่ยจบจากโรงเรียนธุรกิจที่โด่งดังที่สุด แล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับ นั่นก็คือ Wharton Business School นะครับ เพราะนั้นสำหรับเขาเองเนี่ยเขาจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำแต่ว่าเขาไม่ได้เชื่ออยู่แต่เฉพาะกับนักวิชาการ เขาไม่ได้เชื่ออยู่แต่เฉพาะกับ theory หรือว่าหนังสือนะครับ แล้วเขาก็พูดอยู่เสมอด้วยนะครับว่า perhaps the most important thing I learned at Wharton สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ บางทีสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ฉันเรียนรู้จาก Wharton ก็คือ not to be overly impressed by academic credentials นั่นก็คืออย่าได้ประทับใจ อย่าได้ไปหลงไหลได้ปลื้มจนเกินไปกับคุณสมบัติทางวิชาการ อาจจะมียศเป็นด็อกเตอร์ใช่ไหมอาจจะมีคำหน้าเป็นด็อกเตอร์รองศาสตราจารย์ ก็อย่าไปเชื่อคนพวกนี้มากนะครับ ให้เชื่อสิ่งที่เรียกว่า gut feeling มากกว่านะครับ ให้เชื่อในข้อมูลที่คุณได้รับมาแล้วก็สัญชาตญาณในตัวคุณเองนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยทรัมป์ยกตัวอย่างนะครับว่ามีเพื่อนของทรัมป์ที่รู้จักกันเป็นมหาเศรษฐีมาชวนให้ลงทุนในธุรกิจน้ำมันในช่วงทศวรรษ 1970 ซึ่งแน่นอนช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงขาขึ้นของราคาน้ำมันถูกต้องไหมครับ Oil Crisis พอถึงทศวรรษ 1980 เนี่ยก็ยังมีคนชวนให้เขาลงทุนอยู่นะครับและแน่นอนคนจำนวนมากก็แห่ลงทุนในน้ำมันด้วยเพราะว่าช่วงนั้นน้ำมันเนี่ยคาดการณ์ว่าจะขึ้นต่อเนื่องต่อจาก 1970 สู่ 1980 นะครับแต่ว่าทรัมป์ไม่เชื่อดังนั้นเขาก็เลยรู้สึกประหลาดว่าเอ๊ะน้ำมันมันจะขึ้นต่อเนื่องกันเป็น10ปี20ปีได้ยังไงเขาก็เลยไม่ร่วมลงทุนในดีลนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนเพื่อนของเขาก็เยาะเย้ยดูถูกว่าเฮ้ยยูกำลังพลาดโอกาสสำคัญนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเข้าสู่ทศวรรษ 1980 เนี่ยราคาน้ำมันมันก็ตกถล่มทลายเลยนะครับแล้วเพื่อนของเขาก็ล้มละลายเพราะฉะนั้นสำหรับทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าการฟังการสังเกตอาการคือสัญชาตญาณที่สำคัญที่สุดการที่คุณไปล้วงลึกข้อมูลคือสัญชาตญาณที่ดีที่สุดสิ่งที่เขียนไว้สิ่งที่โปรยหัวไว้สิ่งที่อยู่ในโบรชัวร์ไม่ว่ามันจะดูดีแค่ไหนก็ตามอย่าได้หลงไปกับมันเด็ดขาด ซึ่งไอ้ gut feeling นี่ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ทำให้ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีด้วยซ้ำนะครับอย่างรอบแรกเลยในปี 2016 เนี่ยนะครับทรัมป์เองก็เชื่อว่าโอเคไอ้พื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ swing state ในตอนนั้นซึ่งก็เรียกว่า Blue Wall หรือกำแพงสีฟ้าเหมือนกันอย่างเช่นมิชิแกนเพนซิลเวเนีย state แล้วก็วิสคอนซินเนี่ยยังไงยังไงก็เป็นของเดโมแครตยังไงยังไงตอนนั้นก็เป็นของฮิลลารีคลินตันเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปหาเสียงหรอกนะครับแต่สำหรับทรัมป์ทรัมป์บอกไม่ได้ มันต้องมีคนอีกจำนวนหนึ่งแหละที่ ไม่พึงพอใจกับเดโมแครตเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาเสียงตรงนั้น และในที่สุดไอ้การหาเสียงวันนั้นนะครับถึงแม้ในที่สุดทรัมป์จะแพ้ Popular Vote กับฮิลลารีคลินตันแต่ทรัมป์ก็ชนะ Electoral College จากรัฐที่เป็น Swing State แล้วก็ได้เป็นประธานาธิบดีคนที่ 45 แน่นอนครับในการลงสมัครเพื่อที่จะแย่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งที่ 2 เป็นสิทธิ์ของเขาที่ได้รับการสมัครถูกต้องไหมครับแต่หลังจากที่เขาแพ้ไบเดนอย่างถล่มทลายเลย7ล้านเสียง8ล้านเสียงแพ้ทั้ง Popular Vote แพ้ทั้ง Electoral College ทรัมป์เองไม่น่าจะมีสิทธิ์ใช่ไหมในการที่จะได้มาแข่งลงสมัครอีกครั้งหนึ่งโดยก็จะชิงตำแหน่งกับไบเดนอีกครั้งหนึ่งด้วยใช่ไหมในปี 2024 แน่นอนไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะสามารถทำได้เพราะเขาเคยแพ้ไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ย แต่ทรัมป์เชื่อมั่นในตัวเองครับและเชื่อใน gut feeling หรือว่าเชื่อในสัญชาตญาณของเขาว่าเฮ้ยเขาต้องเอาชนะได้แล้วเขาจะมียุทธวิธีเขาจะมีแผนในการที่จะเอาชนะแล้วเขาก็เอาชนะได้ครับเพราะฉะนั้นไอเนี่ยคือข้อแรกเลยนะครับข้อแรกของทรัมป์ก็คือใช้คำว่า trust your instinct เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ
คุณกำลังฟังเล่ารอบโลกโดยปิติศรีแสงนามทาง Thai PBS Podcast
ข้อที่2นะครับทรัมป์บอกว่าต้อง think big think big ก็คือคิดการใหญ่ Thinking big allow you to be a lot more successful without doing a lot more work. การคิดการใหญ่เนี่ยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากกว่า โดยที่คุณไม่ต้องทำงานหนักมากนักทรัมป์พูดเสมอนะครับว่ามหาเศรษฐีพันล้าน billionaire เนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่ามันทำงานหนักกว่าคุณล้านเท่านะ แต่มันประสบความสำเร็จมากกว่า และเขาก็คิดใหญ่กว่ามันถึงประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่ว่า billionaire จะไม่ได้นอนเลย 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์เพื่อทำงานนะ เขาเองเนี่ยทรัมป์เขาใช้คำว่านี้ครับ It is not how many hours you put in. มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำงานหนักกี่ชั่วโมง It's what you get done while you are working. มันขึ้นอยู่กับว่าคุณประสบความสำเร็จหรือเปล่าในชั่วโมงการทำงานที่คุณใส่ลงไป เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่ทรัมป์ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อายุ 70 กว่าแล้วเนี่ยนะครับแต่ในช่วงทศวรรษ 1970 1980 เนี่ยเขาเล่าย้อนหลังกลับไปถึงวันที่เขายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นทำธุรกิจอายุ 30 เพิ่งจบจากวอร์ตันนะครับเขาบอกว่าครอบครัวของเขานะครับคุณพ่อซึ่งก็เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ไปเจอโครงการพัฒนาที่เจ๊งอ่ะนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่เลยนะครับชื่อว่า Swifton Swifton เนี่ยก็ จะประกาศขายทิ้งละนะครับในราคาเพียงแค่ 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ตอนนั้นไม่มีใครซื้อ Swifton เลยครับทั้งที่มันเป็นโครงการที่สร้างเสร็จแล้ว เพราะอะไร เพราะมันเป็นอพาร์ตเมนต์ขนาด 1,200 ยูนิต และทุกคนเกรงกลัวกันครับว่า โอ้โห จะบริหาร ขายห้องตั้ง 1,200 ยูนิตในโครงการถึงแม้โครงการมันจะเริ่มต้นแค่ 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มันจะเป็นไปได้เหรอ แต่ทรัมป์กับคุณพ่อเขาพอเห็นโฆษณานี้ปุ๊บ รีบไปแบงค์เพื่อที่จะกู้เลย เพื่อที่จะกู้เงิน 6 ล้านเนี่ยมาวางแล้วก็เอาอาคารนี้ไปบริหาร เพราะสำหรับทรัมป์เขามองว่าอะไรครับ เขามองว่าบริหารไออพาร์ตเมนต์เนี่ยยังไงมันก็ปวดกระบาลอยู่แล้ว <laughs> ยังไงมันก็ปวดหัวอยู่แล้ว และความปวดหัวของการบริหารจัดการอพาร์ตเมนต์ขนาด 50 ห้อง กับการบริหารจัดการอพาร์ตเมนต์1,200 ห้องมันก็ปวดหัวเหมือนกันแหละ แต่อพาร์ตเมนต์1,200 ห้องเนี่ย ขายได้100ห้อง ก็กำไรก็รายได้มากกว่าขาย 50 ห้องตั้ง 2 เท่าแล้วนะ เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรจะต้องไปกังวลกับจำนวนห้องที่เยอะ ในเมื่อราคามันก็ถูกแล้ว เพราะฉะนั้นคิดการใหญ่ไปเลยนะครับทรัมป์ก็บอกว่า "I like to think big. I always have" นะครับ ก็คือผมชอบคิดการใหญ่นะครับ แล้วก็ผมคิดแบบนั้นเสมอๆนะครับ To me, it is very simple นะครับสำหรับผมมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาง่ายดายมาก If you are going to be thinking anyway, you might as well think big. ถ้าไหนๆคุณจะคิดแล้วนะครับ คุณก็คิดให้มันใหญ่ไปเลยนะครับ Most people think small นะครับ คนส่วนใหญ่ชอบคิดอะไรเล็กๆ because most people are afraid of success.
Afraid of making decisions, afraid of winning. อันนี้เป็นวิธีการพูดแบบทรัมป์มากเลยนะ จนถึงทุกวันนี้เขายังพูดแบบนี้อยู่นะครับ คนส่วนใหญ่มักจะคิดเล็กๆ คิดงานเล็กๆ เพราะเขากลัวที่จะประสบความสำเร็จ เขากลัวที่จะไม่กล้าตัดสินใจ และเขากลัวที่จะเป็นผู้ชนะ And that gives people like me a great advantages. และนั่นทำให้เขามีความได้เปรียบ มีความแต้มต่อนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นเนี่ยทรัมป์ก็จะรู้เลยว่าถ้าทำอะไรต้องคิดการใหญ่ เวลาเขาเริ่มต้นโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แล้วเขาก็เริ่มต้นไปซื้อพื้นที่ใกล้ๆนิวยอร์กนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่ใกล้นิวยอร์กซิตี้ที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเลยนะครับ แล้วก็เดิมเนี่ยมันเคยเป็นคล้ายๆอะไรอะ train yard อะเป็นที่สถานีชุมทางรถไฟเก่า เพราะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับแต่เป็นพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ค่อยได้รับการพัฒนาเท่าไหร่ ทรัมป์ก็ได้พื้นที่นี้มาถูกๆ ในยุคทศวรรษ1980 สิ่งที่ทรัมป์ทำตอนนั้นก็คือทรัมป์ประกาศเลยว่า ผมจะสร้างอาคารที่สูงที่สุดในโลกบนแผนที่ตรงนี้ แน่นอนครับในวันแถลงข่าว โครงการของเขามี sport complex มีอพาร์ตเมนต์ มีคอนโด มี office building มีสวนสาธารณะ มี shopping center มีรายละเอียดมากมายที่ต้องการนำเสนอ แต่เวลามันไปลงข่าวจริงๆอ่ะ สิ่งที่ขึ้นหน้าข่าวและกลายเป็นพาดหัวข่าวที่สำคัญที่สุดก็คือทรัมป์กำลังจะสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกในมหานครนิวยอร์ก และนั่นแหละทำให้โครงการนั้นทุกคนให้ความสนใจและประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ทรัมป์จับจุดได้ครับว่า ทั้งคนทั้งสื่อไม่มีใครสนใจในรายละเอียด เขาต้องการแค่เรื่องที่จะเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงถูกพาดหัวข่าวเท่านั้น เพราะฉะนั้นการประกาศเพียงแค่ว่าจะสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลก ก็ทำให้เขาได้พาดหัวข่าวแล้ว คนส่วนใหญ่ก็ชอบแบบนี้นะครับ ในประเทศไทยเราเองผมคิดว่าเราก็คงจะคุ้นชินนะอะไรก็ตามก็ต้องใหญ่ที่สุดในโลกอยู่เสมอใช่ไหมสำหรับตัวอย่างของทรัมป์เนี่ยทรัมป์เขายกตัวอย่างว่า ทุกคนสนใจแต่สิ่งใหญ่ที่สุด ดีที่สุด หรือไม่ก็อันดับหนึ่ง แทบทุกคนรู้จักชื่อของบุคคลที่เดินบนดวงจันทร์เป็นคนแรก แต่ไม่รู้จักคนที่สองแทบทุกคนรู้จักชื่อของบุคคลที่เร็วที่สุดในโลก แต่ไม่เคยมีใครรู้จักคนที่สองทุกคนรู้ว่าอาคารที่สูงที่สุดในโลกคืออาคารใด แต่ไม่เคยรู้จักอาคารที่สองเพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าไอ้เรื่องแบบนี้ทางธุรกิจใช้เยอะถูกต้องไหมลองนึกภาพอย่าง Apple อย่างเงี้ย เวลาเปิดตัว MacBook รุ่นใหม่ เปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ เปิดตัว Mac mini รุ่นใหม่ มันจะต้องมีคำนี้ตลอดเลยว่า เล็กที่สุด บางที่สุด ทันสมัยที่สุด ดีไซน์ใหม่หมดที่สุดนะครับคำพวกนี้เนี่ยมันเป็นคำวิเศษนะครับมันเป็นคำวิเศษที่ทำให้คนเราสนใจ แล้วก็ข้อที่3นะครับที่เป็นแนวคิดของทรัมป์นะครับก็คือ be bold be bold ก็คือกล้า Being bold, controversial and confrontational will force people to pay attention to you. คุณต้องกล้า คุณต้องสร้างประเด็นที่มันเกิดความขัดแย้ง เกิดการถกเถียง และคุณต้องกล้าที่จะเผชิญหน้า และความกล้าแบบนี้จะทำให้คนสนใจตัวคุณ ซึ่งแน่นอนนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ชัดเจนนะฮะว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยมันเป็นแบบนี้ตลอดนะครับ นั่นก็คือเขาเป็นประธานาธิบดีซึ่ง น่าจะมีประเด็นที่คนพูดถึงในทางเสียมากที่สุดนะครับ เป็นคนที่มีประวัติเสียมากที่สุด เป็นคนซึ่งแน่นอนแทบจะเรียกได้ว่าคนก็ด่าเขาเยอะว่า sexist racist นะครับต่างๆ นานานะครับ มี background ที่มัน controversial มากๆนะครับ แต่นั่นแหละทำให้คนรู้จักเขาไง ในขณะที่กัมมาลาแฮร์ริสถึงแม้จะมีโปรไฟล์สวยแค่ไหน แต่ถามว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่รู้จักไหมว่ากัมมาลาแฮร์ริสคือใคร ส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นสำหรับทรัมป์เนี่ยทรัมป์เขาบอกว่า even bad publicities can be very profitable แม้แต่การประชาสัมพันธ์ที่ห่วยแตกที่สุดนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้เกิดกำไรมหาศาลได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องแบบนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราเห็นตัวอย่างจากทรัมป์ได้อย่างชัดเจนนะครับในการที่จะพลิกวิกฤตแบบนี้ให้เป็นโอกาสนะครับ แล้วก็ทำเรื่องพวกนี้มาโดยตลอด ตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆนะครับว่า เขาสามารถที่จะทำได้ยังไงนะครับ แล้วก็คนอย่างทรัมป์เองก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จจากวิธีคิดแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วแหละนะครับว่าตัวตนของทรัมป์นะครับ จริงๆแล้วในหนังสือเล่มนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการดีลของทรัมป์ถึง 10 ข้อนะครับ แต่ว่าวันนี้เราพูดถึง 3 ข้อก่อนนะครับ ข้อแรก trust your instinct นะครับ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ข้อที่2นะครับคิดการใหญ่นะครับเพราะคิดการใหญ่โอกาสสำเร็จมากกว่านะครับไหนๆจะคิดทั้งทีก็คิดการใหญ่นะครับ ข้อที่ 3 กล้า กล้าที่จะโดดเด่น กล้าที่จะเผชิญหน้า กล้าที่จะเป็นประเด็นให้คนพูดถึง เพราะเมื่อคนใส่ใจคุณแล้ว เพราะเมื่อคน pay attention มาที่คุณแล้ว เดี๋ยวคุณสามารถที่จะต่อยอดไปทำอะไรอะไรก็ได้ เพราะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นวิธีคิดแบบทรัมป์นะครับ แล้วสัปดาห์หน้าเราจะมารู้จักกับประธานาธิบดีคนนี้ให้มากขึ้นจากหนังสือเล่มดังของเขา นั่นก็คือ Trump The Art of the Deal สำหรับวันนี้ผมปิติศรีสนามและ Thai PBS Podcast เล่ารอบโลกขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเล่ารอบโลก ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast และติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้ที่สื่อสังคมออนไลน์ Thai PBS Podcast ทั้ง Facebook Instagram YouTube และ Twitter Thai PBS Podcast View the world via the voice.